เอ๊ะ ใครนั่นมาถ่ายดูเราเนี่ย นี่ เธอกินอาหารอิ่มไหม
ฉันก็กินอิ่มนะ
ฉันก็อิ่มท้องฉันปุ้งเลยเนี่ย เนี่ย ฝนตกมากเลยจืดๆนะเนี่ย มีคนมาแอบถ่ายเรา
เฮ้ยเธอขยับไปขยับไปเธอขยับไป
มันจะไปเราไปต้มใส่บักกะดันไหมเนี่ย ได้ยินคุยกันนะว่า อยากกินต้มเป็ด
เขาคงไม่กินเราหรอก เรายังตัวเล็กอยู่เลย
ไม่แน่นะ ทุกวันนี้เศรษฐกิจไม่ดี มันจะซวบเราแล้วน่ะ น่ะ แอบถ่ายเราด้วย เมื่อคืนนี้ฝนตก ที่นอนเราจื้นจื้นเลยนะ ดูสิ มีแต่ขี้ เธอนั่นแหละขี้ใส่บนนอนเรา
ฉันไม่ได้ขี้ใส่มานอนเธอนะ
เธอนั่นแหละ ขี้เป๊ดเป๊ดใส่บนนอนเราเลย วันนี้อากาศสดใสดีจังเลย เจ้าของเราเอาหัวอาหารมาให้นะ เนี่ย หัวอาหารรสเด็ด พวกเธอกินอิ่มไหมจ๊ะ
เออ เราก็กินอิ่มเหมือนกัน เธอล่ะ
โอ้ย ฉันอิ่มมากเลยดูสิ ท้องฉันปุ้งขึ้นปุ้งขึ้นเลย แต่ก็ดีวันนี้ขอบคุณเจ้าของเรา ที่เอาอาหารให้เรากิน ทุกวันฉันกินแต่ข้าวปลายนะ หยึงท้องมากเลยกินแต่ข้าวปลาย
ฉันก็เหมือนกัน กินแต่หำ
ใช่ กินแต่ฮัม ฮัมก็ฮัมแก่ๆ งาบงาบ วันนี้ดีหน่อยได้กินหัวอาหารนะคะ วันนี้ฝนจะตกอีกไหมเนี่ย ดู เขาเอาเฟียงมาหองหังให้เฮา คืนนี้เราก็ต้องนอนอุ่นสบายใจแน่นอน ทุกวันไม่มีเฟียงมาหองหังให้เลย นอนแต่ลังเก่าๆเปียกเปียก จื้นก็จื้น ดูสิ พวกเราดีใจไหม เธอดีใจไหม
ดีใจดีใจ
แน่ เขาเอาเฟียงมาหองหังให้เราแล้ว เราจะได้อบอุ่นแน่นอนเลยคืนนี้ ดีใจจังเลย เอ๊ะ มีคนมาแอบถ่ายเราด้วย อย่าปากอย่าปาก เดี๋ยวเขาจะเอาเราไปต้มใส่บักกะดันนะ ว้าย นั่นไง คนที่กำลังถ่ายเรา เล่เล่น่ากลัวจัง บอกว่าอย่าปาก เฮ้ยอาย อืมมากอกซักหัวมึงเนี่ยคือปากดูเทเอียนนี่ อย่าปากอย่าปาก โอ้นี่มันกำลังถ่าย เขากำลังถ่ายเรารู้ไหม พูดค่อยๆหน่อยอย่าพูดดัง อืมเธอก็มาต่อแต่หัวฉัน โอ้ย เฮ้ยหยับเข้าไปหน่อยหยับเข้าไปหนาวจังเลยค่ะ ขอบคุณมากนาย เขาจะเอาเราเราไปลงออกทีวีหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย เขาจะเอาเธอไปออกช่องอะไรเนี่ย ช่องหลากสีหรือเปล่าเนี่ย ดีใจจังเลยค่ะ เขากำลังถ่ายเราไม่หยุดเลยเนี่ย โอ้ เขาก็เห็นพวกเราน่ารักนะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามพวกหนู เขาจะเอาเราไปลงช่องฮอยดินถิ่นอีสานใช่ไหม ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฮอยดินถิ่นอีสานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม